ดูเรื่องของเด็กๆในช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมกันครับที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ปกครองก็เลยปลูกฝังในการเป็นจิตอาสาครับพาน้องๆนั้นขึ้นไปยังดอยสุเทพนะครับเพื่อไปเก็บเจอทั้งขวดเบียร์กระป๋องเบียร์และเศษขยะจากกลุ่มวัยรุ่นที่ไปนั่งดื่มกันจงบริเวณจุดชมวิวแห่งที่สองของดอยสุเทพนะครับนอกจากจะพบขยะแล้วสิ่งที่น่าตกใจคือพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วด้วยนายเสกสรรทวิสุวรรณชาวบ้านบนดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นำเด็กๆลูกหลานชาวบ้านบนดอยสุเทพนับสิบคนครับขึ้นรถยนต์กระบะมีหลังคาจากหมู่บ้านพากันไปเก็บเศษขยะที่กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์พากันมานั่งดื่มนั่งกินกันบริเวณจุดชมวิวแห่งที่สองก่อนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพประมาณสองกิโลเมตรซึ่งจุดดังกล่าวครับจะมองเห็นแสงไฟจากอาคารบ้านเรือนประชาชนสถานประกอบการในตัวเมืองเชียงใหม่อย่างชัดเจนเรียกได้ว่าเป็นดาวบนดินเมื่อดื่มกินกันแล้วไม่มีใครเก็บเลยนะครับทิ้งไว้ตามริมถนนมีทั้งเศษขยะเศษแก้วน้ำพลาสติกกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมเศษขยะจากถุงขนมขบเคี้ยวแต่ที่น่าตกใจมีซองถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วด้วยนะครับทำให้เด็กๆเดินเก็บจนเต็มถุงดำนะครับเพื่อนำไปทิ้งเพื่อไม่ให้เป็นมลพิษทางสายตาต่อผู้พบเห็นและขอความร่วมมือประชาชนหรือกลุ่มวัยรุ่นไม่ควรจะทิ้งไว้เรี่ยราดแบบนี้และฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลจัดระเบียบด้วยขณะที่นายเสกสรรซึ่งเป็นมัคคนายกของวัดพระธาตุดอยสุเทพได้บอกด้วยนะครับว่ารู้สึกมีความสุขที่พาเด็กๆช่วยกันทำความสะอาดเส้นทางของหมู่บ้านและวัดพระธาตุดอยสุเทพและนอกจากนั้นเด็กๆก็จะไปนั่งการสวดมนต์ทำวัดเย็นและไหว้พระอีกด้วยครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่ง